สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าถิ่นของเราเลิศหรูพริ้งเพลามิเคยอับเฉาถิ่นเราวิไล
เด่นเหนือใคร
ในวันเสาร์ที่ 30 มกราคม 2553 จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ศิษย์เก่าของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม จะมารวมตัวกันในงานคืนสู่เหย้าชาวครุศาสตร์อุตสาหกรรม ผมจึงขอเชิญชวน ทุกภาควิชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นครุศาสตร์ไฟฟ้า ครุศาสตร์เครื่องกล ครุศาสตร์โยธา คอมพิวเตอร์ศึกษา บริหารธุรกิจอุตสาหกรรม ภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษา และภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยี ที่เป็นศิษย์เก่านะครับทั้งปัจจุบันและก็ศิษย์เก่า มาร่วมกันในงานสังสรรค์เพื่อที่จะสร้างความเป็นหนึ่งของคณะ เราจะได้นะครับเสริมสร้างความแข็งแรงของคณะที่ขยายออกไปในวงการ
สวัสดีนะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.สัญชัยนะครับก็เป็นอุปนายก ภายในของสมาคมศิษย์เก่า ครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับก็ในวันที่ 30 มกราคม 2553 นี้ก็เชิญชวนศิษย์เก่าทุกคนนะครับ แวะกลับมาเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยดูความเจริญก้าวหน้าทั้งของคณะเองและของมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยเราก็ครบรอบ 50 ปีเข้าปี 51 แล้วนะครับในขณะเดียวกันคณะครุศาสตร์เราก็เข้า 40 ปีขึ้น 41 นะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ก็เต็มตัวนะครับพวกเราก็คงต้องมาช่วยกันนะครับเพื่อให้ผู้ใหญ่คนนี้นี่เดินก้าวไปต่อไปแล้วก็มีอนาคตที่ดีแล้วก็ดูแลรุ่นน้องนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันทั้งคณะและมหาลัยก็จะดูแลศิษย์เก่าเป็นอย่างดีนะครับหวังว่าพวกเราจะมาได้ร่วมงานกันนะครับ มาช่วยเหลือกันมาสร้างเครือข่ายของพวกเราให้เข้มแข็งเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันวันที่ 30 มกราคมนะครับ
ครับไฟฟ้ารุ่น2ครับ ก็อยากจะขอเชิญชวน รุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็น้องๆศิษย์เก่าทุกคนนะครับ ผมได้มีส่วนร่วมกับงานศิษย์เก่า คณะเราเนี่ยมาตั้งแต่ต้นปีนี้ผมว่าสิ่งที่ศิษย์เก่าที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยปีนี้เขา ก็มีความหวังอยากจะจัดให้มันอลังการกว่าทุกครั้งที่เคยจัดมานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าปีนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ศิษย์เก่าเราจะมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีรุ่นที่เขาเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขามีความตั้งใจอย่างสูงอยากจะให้ทุกคนมาร่วมงานกันเยอะๆผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่สำคัญของที่ผมเอง ก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ คือผมก็คงอยู่2 ปีก็คงจะเกษียณแล้วแต่ผมก็มีส่วนร่วมมาโดยตลอดก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ มาเจอกันเพราะว่าผมคิดว่าศิษย์เก่าเราทุกคนเนี่ยก็มีหน้าที่ งานกันที่นี่แล้ว เรามีธุรกิจกันเราทำงานในตำแหน่งที่หน้าที่ดีๆแล้ว ว่ามาเจอกันเราจะได้รู้ว่าเราอยู่กันที่ไหนนะครับอย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่ 30 มกรานะครับ แล้วเจอกันนะครับ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าถิ่นของเราเลิศหรูพริ้งเพลามิเคยอับเฉาถิ่นเราวิไล
เด่นเหนือใคร แม่น้ำนั้นใสพระราชทานเป็นมิ่งขวัญให้เราสำคัญสถาบันเด่นดี
เราใช้เลือดเดียวมัน